สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม Column-OFFSET นะคะ ค่ะตัวโปรแกรม Column-OFFSET นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะของจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ ค่ะโดยที่เรานะคะไม่สามารถนำตัวเป้าปริซึมนะคะ ไปตั้งที่จุดนั้นได้นะคะ หรือว่าทำการรังวัดได้ค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้ที่นำมาค่ะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบห้า ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าเลขหนึ่งนะคะ ปุ่มวัดระยะทางนะคะ ค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะแล้วกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Offset ค่ะ ค่ะแล้วใช้ปุ่ม เอฟ สี่ นะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าเลื่อนลงมานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ Column-OFFSET ค่ะ ค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการหาจุดกึ่งกลางนะคะของต้นเสานะคะ ภายในร้านของเราค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปที่จุดกึ่งกลางนะคะของต้นเสานะคะ ค่ะนี้เราจะใช้เป็นยิงแบบนอนปริซึมนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดมีดค่ะ ค่ะแล้วให้เรานะคะทำการหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังด้านซ้ายนะคะของต้นเสาค่ะค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเซตค่ะที่ เอฟ สี่ นะคะ ค่ะต่อมานะคะให้เรานะคะทำการหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังด้านขวาของต้นเสานะคะค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณเป็นค่าระยะของจุดกึ่งกลางของต้นเสานะคะ ออกมาให้เรานะคะ ให้เรานะคะทำการดูที่ค่า เอช ดี นะคะ อยู่ที่ หกจุดสองหกสอง เมตรนะคะ ค่ะนี้ก็จะเป็นโปรแกรมการใช้งาน Column-OFFSET เบื้องต้นนะคะสำหรับกล้อง Total Station Topcon จี เอ็ม ห้าสิบห้า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่ค่ะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะและชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะ ค่ะสินค้าของเราค่ะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในตัวสินค้าของเราค่ะ สามารถ walk in นะคะ เข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะและยังสามารถนำรถของลูกค้านะคะ เข้าไปจอดได้ที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกนนะคะ ค่ะและยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วัน ไอ เก้า เก้า ค่ะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ